สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องโอ้ยอยู่คนเด้อ
หัวไม่ยังอะนะ
อืม
ยาย Nging ก็ยังไม่ได้อยู่ได้
สบายดีพี่
โอ
นอน
น้อง้พากันนอนหลินกับไม่ Nging พี่น้อง
ย เออสบายดีพี่น้องฮ้อนแห้งได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พากันนอนดินเดึกแล้วก็ได้
เออ พากันนอนหลินเบิ่งกระตุนกระติ่นพี่น้องเอ้ย
อืม อืมพากันมาหัวกระตุนมาหัวควนสั่งกับลิ
หาเอาน้องอาเต้พี่น้องน้องอาเต้บ่เมื่อ
จังหน่อยสิพาไปเบิ่งน้องอาเต้บ่ยอมเมื่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เก้าโมงสามทุ่มแล้วสิเข้าสี่ทุ่มแล้ว
อืม โอ้ โหยังบ่ยอมเมื่ออยู่
ยังไม่ยอมเมื่ออยู่
เออ สิเข้าสิบโมงแล้วได้
ป้าโธ่
สามทุ่มกว่าเลย
ไปไปไป
เฮ็ดได้ไปสิแล้วเมื่อซะบัดนี้มันเฮ็ดได้ไปสินอนบัดนี้บ่ายหนึ่งพอแล้วค่ะแล้วเท่านั้นแหละ
เขามันบ่ยอมเมื่อแล้วก็อาบน้ำมาส่งแพนเพิร์สโลด มันจากนอนหักสิโหยนอนนำเฮา
อืม
คันมันหายก็สิคันมันหายแล้วก็สิแบกมาส่งกลางคืนเจ้าก็เตรียมหับเอา
เออ
มื้อแต่เท่านั้นแหละ
ลาเลี้ยวบ่ได้สิเอานี่เลี้ยวมาเบิ่งดูนี่
เออเออหยั่วเอา
บ่เมื่อบ่ลูกนี่
เอาอันนั้นหยั่วเมื่อ
บ่เบิ่งบ่นี่
เออโลด
นัง
นี่นี่นี่มาเบิ่งดูลูกอ่ะ
อืม อืม
มาหลูดมือเด้
ดับแตกเด้อ
อ
ซับแตกเด้อ
โอ้ย ลูกหลาขอบใจเด้อลูกเด้อ
โต นัง โต
ขอบใจเด้อ
เลี้ยวเลี้ยวนี่
ขอบใจเด้อลูกเด้อ
โต
นี่นี่นี่
นั่น
อืม
บ่เบิ่งบ่นี่ฮะ
ยิง
เออเบิ่งบ่ลูกเบิ่งบ่
อืมเบิ่งอันนี้นั่นน่ะ
น่า
เออบ้านนี้เออ
ของบักหลาได้นี่ได้
เออชอบเบิ่ง
นั่น
เออเอาให้เบิ่งโลดจักหน่อยก็เมื่อนำ
อืมมานอนเบิ่งเฮือนเฮาเนาะลูกเนาะ
อืม
นั่นลูกหล่ะ
ตกตกกุมแนว
น่าตกคุ้มแล้ว
ให้บักใจเมื่อส่งโลดนี่เมื่อแล้วแลกกันเห็นสระนี่
อืม
อืมเห็นสระเห็นนี่
มาเบิ่งเฮือนเฮาเนาะลูกเนาะมามานอนเบิ่งเฮือนเฮาเนาะลูกเนาะแอร์พุ่นเนาะ
อืมอันนี้น่ะมีหยังคอยาวแท้หำเมื่อเบิ่งอยืนห้องแอร์พุ่นลูก
มานอนห้องแอร์มันจะบ่ฮ้อน อืมน่ะ
เด้อโอ้ยเบิ่งงบเบิ่งอีปีก่อน
มายายอย่าเปิดได้ยาย
โอ้โหใช้อีปีอยู่ใช้บ้านอีปีอยู่ใช้ฮะอีปีลี่อยู่ใช้น่ะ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 สร้างมันเห็นยังมาคาบหัวยังเฮ้ยน่ะ
วาย วายขาบลิง
เออ
ยายคูณกับสำนาพี่หลอกพี่น้องเลย
เอาหมด
เออ
อืมเอาหมด
น่ะน่ะมึงดูค่ะมันมันสิมันเกี่ยวลี่นะ
มักหนาพี่น้องเอ้ย
ยายคูณก็ยังอยากงามดึงส่งขึ้นดึงส่งขึ้นปลาลุงสิเห็นนม
หนาแหงหนาเหี่ยวลายพี่น้องเอ้ย
เออเออฮัดฮัดฮัด
นั่น
เออ
เออเยี่ยม
เห็นนมบ่ลูกเห็นนมบ่ป้าโต
น่ะน่ะน่ะยังไงน่ะยังไงน่ะ
อืมน่ะมันยังน่ะนะมันเต้นเก่งคือยังนี่ฮะ
อาเต้ก็ตลกแต่พี่น้อง
อืม
เจ้าหญิง
อืมน่ะน่ะน่ะมียังหำอ่ะน่ะน่ะน่ะ
ส่วนบ่ดูหาเพิ่นสิเมื่อยบ่
สร้างผัดดึงหางลิง
ไปลูกไป มานอนมันอยู่ห้องแอร์มันจังบ่เย็น
อือ มันจะบ่ฮ้อนไปลูก
มันจะบ่มันจะบ่ฮ้อนเนาะลูกเนาะไป
ผู้ยั่วก็ดิมันจั่งบ่เย็น
อืม
ไปลูก
ไปจูงน้ำพร้อมเลยฮะ
ไปมานอนเบิ่งเฮือนเฮาเนาะลูกหลานเนาะไป
ถือโทรศัพท์นำเออ เออน่ะ
ถ้าเกิดจะได้ลูก
เกิบ
เกิบจะได้
ทู
เกิบ
มาส่งบ่เฮ้ยบ่ทำบ่
เอาเกิบ
หาหาไอ้ใจมาส่งมาลูกวะ
แบกมาส่งแบกมาส่ง
ไปแบกเมื่อส่งจากเมื่อเบิ่งการ์ตูนน่ะ
หาไอ้ใจหายใจแบบมาส่งมามานอนเบิ่งห้องแอร์มันจะบ่ฮ้อนเนาะลูกเนาะ
อืม
อืม
โอ้ย
แล้ว
โห
เกิดถ่ายแล้ว
เกิบบักลาอยู่ใช้ลูกปลูกขั้นใดตัวผุนแล้วค่ะมี
มึงดูดิ มึงดูดิ มานอนเบิ่งห้องแอร์
มืออื่นจังมาเอาอยู่ใช้กันล่ะ
อาบน้ำนอนเบิ่งคักเนาะ
สบายดีสบายดีป่าลุงซะลูกอย่างเมื่อ
อะทุย่าทุย่า
สุญญาป่าลุงซะเอ
ทุย่าก่อน
มาเด้อป้าลุงเล็กป้าลุงก็สิมาส่ง
อ
อะอะปะบอกป้าลุงมาส่งเต้หน่อยไหม
มาส่งมาทำ มาส่งมาทำเนาะ
บอกป่าลุงมาส่งอาเต้แน่สิลูกว้าวลูกว้าว
สิขี่ใช้ใจนะสิขี่ใช้ใจนะ
ที่ใช้อ่ะฮะ
ขี่ใส่ใจบัดนี้
หาที่ที่ใช้
ขึ้นขี่ลูก
ขี่ใส่บัดนี้
ขี่ใช้
หาขึ้นทางใด
ขึ้น
อะหาเพิ่นขึ้นเองดูเพิ่นสิขึ้นทางไหน
ขึ้นลูกขึ้นทางไหน เอ
ขึ้นนี้ ขึ้นนี้
อเออ เออปลา
ขึ้นนี้บ่เอาแพงก่อนแพงก่อนขยักเมื่อน่ะ
อืม
หอมแพงไอ้ใจแพงไอ้ใจ
แพงก่อนแพงก่อนนะแพงข้างไหนแพงข้าง
คนสำคัญละอองกันกันเลย
ว้า
เออ
อู้ยครับ
เออ
อู้อ่ะ
มาปามา
ไปความอยากเมื่อนานเอา
มา
ไปเมื่อเนาะ
ไป
ปา
เมื่อเนาะ
จูงมันเด้อแล้ว
ไปดิปะลุงเลยสิมาเด้อมาดูสบายดีปะลุงดู
สบายดีปะลุงซะลูกสบายดีก่อนอย่างเมื่อ
ไปเมื่อเฮาเออโอ้
สบายดีปะลุงอาเต้สิกลับบ้านแล้ว
ย
เอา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 
เออหัวจักโอ้ย มันใหญ่
ดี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 
เออไปดิปะลุงก่อนไปดิปะลุงก่อนจะไปเมื่อไป
สบายดีลูกไปดีไปดีปะลุงนะ
ไม่ยังคือบอกกอดอันนี้กอดนะแม่
กอดเด้อ
อืมกลเป็นกล
เออ โอ้ย
นี่คือคนอีหยังอันนี้
อ่าเหยียบมาเลยมัน
คุณสำกันบ่
กบเต้
มันเห็น
กระโตผู้อ้อเนาะกระโตผู้ขี่
กบเต้กบเต้ไว้มือเนาะอย่างเมาเนาะ
อืม
กบเต้ไว้มือเมาเนาะ
ไล่ไล่ม้าออกเด้อหน้าจากอาปิยางเด้อ
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยพ่อแม่บ่อยู่
อยู่กับคือเก่าพี่น้องเลยอยู่กับประจำสร้างน้อยเออสร้างน้อยอยู่กับคือเก่าพี่น้อง
คันบ่อยู่เมื่อบ่ อุ้ยงอยหลังสะโปดสะโปด
อาโกย
อันยิ้มหวานใช่ปะลุงดู
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อันยิ้มหวานยิ้มหวานดูอาหารมายิ้มหวานดูจักบาท
ยิ้มมันก่อนลูก
นี่มาไหม
หนึ่งสองสาม
ไปชนกันชนกันโอ้โอ้โอ้ตามหัวข้างมาเลยตามเร็วตามเร็วไม่ใช่นะ
โบะ
ให้อยู่ท้าโอ้ย
นา
บ่บ้าลาดด้วยนะ
นาประคุณนี่คันแม่นบ่ล้างออกนี่เฮาบอกได้เลยว่ามื้อเช้ามานี่บ่เหลือหยัง
มันเป็นอะไร
เอ้าหมุดกัดกินเลย
อลีติ
เอ้าเบิ่งขนาดสิว่าเหลือมมาบๆอยู่
มันยังบ่ทำลงเห็นยังเอาตู้ลงเห็นยัง
หมุดแล้วมันสิไปกัดกินหนาจ้ะมันหวานของโยเกิร์ตเถอะ
ว่าตู้ลงเห็นยัง โอ้ย
เอาโยเกิร์ตมักหนาพี่น้องเอ้ยว่าซั่น
เออ มักหนาเสือมาเข่งพี่น้อง
เออ เจป้าคุณว่าเถอะมันเข่งมันตึง นางก็เลยจัดไปจักดอกหนึ่ง
มัน มันเหี่ยวขนาดนั้นแล้วบ่มีเห็นมีตึงเลยพี่น้องเลย
โอ้ยฮอดแล้ว
ฮอดแล้วใครตู้ใครตู้ใครตู้อื้อแห้งๆที่แหละเอ้ยแห้ แห้งโอ้เก่งอะไรอาเต้เก่ง
อาเต้น้อยใส่แต่งตัวเซ็กซี่ได้เต้น้อยนี่แนมแนมแนมเบิ่งแม่คุณเพิ่นเป็นตาย้านว่าซะ
โอ้ย
จะคืออีหยังเนาะคุณลุ่นอยู่จะคืออีหยังจับในหลังเจ้าใจเอ้ย
ไม่ได้ฮอดเลย
มึงแม่อิอิหยังบ่คือเห็นนั่นน่ะนะบ่เห็นตัวลุ่น
ลงมา
อาตูเนี่ย
ทีเนี้ยเฮ็ดได้บาทนี้มาฮอดเลยเฮ็ดได้
อะแพงใจนะแม่แพงใจใจใจมาส่ง
แพงใจซะลูกแพงใจซะ
โอ้โห
ใจอ่องอะเด้
ตัดหัวมันมันกลางให้กลางให้
ป้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะส่งเหี่ยวเขาบ่น่ะ
ผีหลอกพี่น้อง
จะส่งเหี่ยวเขาบ่น่ะฮะ
เอียงคือเป็นนั่นน่ะนะเพราะในกล่องก็จะผี
คนละความต้ม
กองผี
อย่าคือกระซื้อเนาะ
สึกๆแล้ว
กองผี
เนาะ อย่าคือกระซื้อถอดหัวเนาะ
กองผีกอง
สบายดีพี่น้องเอ้ยละความสึกไล่หัว
กอง
หืม
อัดแม่
สับพีแล้วเฮ้ย
อาแม่
พวกหมงอ
นี่แหละบ่ไหลเฮาเมื่ออีกมื้อนั้นไหลข่อยเมื่อ
นี่ลูกนี่ เดี๋ยว
เมื่อแม่เมื่อแม่ว่าซะ
สบายดีพี่น้อง มาหอดเฮือนอาเต้ได้ได้สิลูกล่ะเอา
ไม่ใหญ่เขียวนะ <laughs> ปากคุณน่ะผีโรคจิต <laughs> คือว่าผีโรคจิต
ชูที่หอยผ้าอาบน้ำประตูกับบ่อาเสียงโคน
บ่อ่านเขาเอาเข้าถ่ายคลิป
อุ้ยมักหนาอีกบ่นะ
โยเกิร์ตยังวะนะถ้าเพิ่นบ่ล้างนะหมุดสิไปกินหนาเพิ่นเบิดอยู่ดอกว่า <coughs> เพิ่นยังไงนะเข่งนะตึง
โอ้ย
มันบ่ได้แล้วผู้บ่าวนะหว่าสิมัก
เออ
มา
มันอย่าเคี้ยวกับจำพี่ก็ซื้อไปเลยก็คือคนแน่เนาะ
ยังบัดมีบัด
เอาออกมาดิ
บัดมีบัดบ่มีสัญญาณนะ
โย ไล่หัวหอนกระดักกระรอ
เออ
มื้อน่ะทาครีมพอไม่เนาะมื้อน่ะเนาะขาวก็พอออกอยู่มือเฮามานะ
อืมจริงแต่มวยแต่แตก
เออยังอันนั้น
ตับติง
มักอีหยังเฮ้ยนะเฮ้ย
ตับติงที่มอยที่แตก
โอ้ย โอ้ย
ฮะ
มักหยังน่ะ
มีเกิด
อืมมักก็คือมาเว่าคือหัวมันสิบ่ยุ่งเข้ากันบ่
ลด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 
มันจะเป็นหยัง
ลดลด
เต้ติ้วเมื่อก่อนเด้อเต้เอ้ย
ขอบคุณละแม่อ้ายนะใจนะสวัสดีได้ใจอยู่ดีมีแห้งเด้อมาส่งอาเต้
มาแพงก่อนมามาแพง
เด้อ
อะแพงแน่
ก่อนฉันมอยเมื่อนั้นไม่ว่าเนี่ย
ขอบใจอ้ายซะลูก
มอยเบิ่งเกมนะฮิ
ขอบใจซะ
ขอบใจอ้ายซ้ำมันส่งเหี่ยวบ่น่ะ
คันได้เบิ่งอีหยังก็เขาบ่เข้าใจ
เหี่ยวเลย
ส่งเหี่ยวหาได้หาส่งเหี่ยวเว้นนี่
ไปเมื่อบัดนี้เฮากันดิ
อาบน้ำให้แล้วบ่นะ
อาบเอออาบอยู่เทิงเฮือนบ่
อาบไหมอาบไหมมันหอดครับ
โอ้ยมาอันมางูตัวน่ะก็เบิ่งดูมานั่งอยู่เฮ็ดกะบาบกะเวนพี่น้องเอ้ยมาลูกไผ่ยาย เงิงหั่นแหละ
อัดเด้อหัวเด้อ
มาแต่แล้วยาย เงิงไหนำ
เด้อไก่สิลังเข้ามาเด้อ
เออ
ไม่
ไปเมื่อว่าแป๊บซี่ไปลูกปะเมื่อนอนไป มาน้ำยังอ่ะนะไปเมื่อไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ ก็คือเข่งสลังปะปาปะคือมีคนจองย่านย่านย่านเว้าดีนะผมมาสั่งขี้มูกใส่ม้าตัวนี้พี่น้อง <laughs> ปีดเลย ไปยังไปยังมันดุไปเมื่อปะเห็นม้าตัวนี้แหละอันเสียยังอะนะสิสบายดีบ่
มาละเราสบาย
อันเห็นแม่ Mẹ Ngưng นี่เห็นม้าตัวนี้เนี่ยทั้งไหทั้งห้องนำเพิ่นเอามาไหเป็นเพิ่นเอามาสะอื้นเด้ไปเมื่อไปไปสิไปเมื่อนอนไป
ไปไปไปพอ
อัดหัวอัดไว้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้ายันปล่อยงัวยันมันเลยไปพุ่นเลย คือหอนกระดกกระโดดแท้บ่พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็ลาพี่และน้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอีดีไม่แห้งสุขุสุคนสบายดีพี่น้อง。